สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเราทั้งสองคนนะคะในรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาค่ะดิฉันพันเอกหญิงอิสราวรรณหาวารี
และส้มนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะคะ และเรื่องราวที่เราจะนำเสนอกับคุณผู้ชมในวันนี้เป็นเรื่องของสายด่วนความมั่นคงค่ะ มีเอาไว้ทำไมคะ มีเอาไว้เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีช่องทางในการแจ้งเบาะแส เหตุด่วนเหตุร้ายกันเข้ามา เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ มักจะมีเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคง เกิดขึ้นมากมายหลายเหตุการณ์เลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่เอคะ
ใช่ค่ะทุกวันนี้นะคะเราจะเจอกับเหตุการณ์สถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าอะไรที่ภัยธรรมชาติต่างๆที่เราไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนะคะหรือว่าในเรื่องของภัยที่เกิดจากมนุษย์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็บางทีนอนนอนอยู่เนาะแบบน้ำเข้ามาทะลัก
ไม่ทันรู้ตัวเลย
ใช่ค่ะต่างๆหรือว่าขับรถไปนะคะแก๊สระเบิดรถคันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่างๆมากมายนะคะเรามีภาพต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยที่เกิดจากมนุษย์นะคะมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ น่ากลัวมากๆเลยนะคะพี่เอ๋ค่ะ เรียกได้ว่าภัยที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงนั้นมีมากมายหลายเหตุการณ์เลยทีเดียวอย่างที่เราได้เห็นจาก VTR เมื่อสักครู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติภัยจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะคะ ดินโคลนถล่ม วาตภัย อุทกภัย หรือว่าภัยแล้ง รวมไปถึงเรื่องของภัยที่เกิดจากมนุษย์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน หรือว่าเรื่องของสารเคมีรั่วไหลนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะเกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าอาจจะเกิดจากรถที่บรรทุกสารเคมีแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้สารเคมีรั่วไหลออกมา
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อไปเลยค่ะพี่เอ๋
ใช่ค่ะสติสำคัญมากๆเลยนะคะค่ะแต่ว่าเราก็มีในเรื่องของสายด่วนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กอรมนเนี่ยได้จัดทำสายด่วนความมั่นคงขึ้นมานะคะหมายเลขของโทรศัพท์ก็จำได้ง่ายนะคะ
ค่ะ
1374ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใบ้อะไรใช่ไหมคะไม่ได้ใบ้ <chuckles> ค่ะ
ค่ะอันนี้ไม่เกี่ ยวกับอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะก็จะเกี่ยวกับสายด่วนความมั่นคงนะคะของกอรมน1374ค่ะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะในสายด่วน1374นะคะของกอรมนนะคะซึ่งหากท่านมี เบาะแสอะไรนะคะซึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ไม่เฉพาะในเรื่องของอุบัติภัยทางธรรมชาติหรือว่าภัยบนท้องถนนหรืออะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของสถาบันหลัก
ของชาติ
คือความมั่นคงเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาตินะคะก็จะได้แก่สถาบันชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ค่ะตรงนี้เป็นสิ่งที่สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1ด้วยใช่ไหมคะที่เขาจะมีการรับผิดชอบดูแลอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1กอรมน
ค่ะงั้นเดี๋ยว
รับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า
ค่ะ
เขาปฏิบัติงานกันอย่างไรค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ในที่เกิดเหตุเราไม่สามารถจะประเมินได้ว่า เราจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ถ้าเราเข้าไปโดยประมาท ถ้าเราไม่ได้รับการฝึกอบรมมา แต่ถ้าเราได้รับฟังการฝึกอบรมเพิ่มเติมแบบนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะซึมซับทำให้เรา ไม่ประมาท ในเวลาที่เราออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือคนครับ
ในความปรองดองนั้นสำคัญมากนะครับ เพราะว่าพี่น้อง ทุกท่านที่อยู่รวมกันเป็นชุมชนนั้น จะต้องมีความรักใคร่ปรองดองสมานและฉันท์เป็นพี่เป็นน้องกัน จะนำด้านการพัฒนาต่างๆ ในทุกรูปแบบที่จะมาพัฒนาให้หมู่บ้านตำบลนั้นได้เจริญรุ่งเรืองได้
ในส่วนของงานเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาตินะครับ หลักๆที่สำคัญก็คือการขยายผลโครงการพระราชดำริ การน้อมนำศาสตร์พระราชาและ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสู่ประชาชน นะครับเพื่อไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับการดำรงชีวิต รวมทั้งในเรื่องของการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับซึ่งโดยหลักแล้ว ก็คือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
นอกจากเรื่องของสถาบันหลักของชาติแล้วนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของยาเสพติดนะคะ แรงงานต่างด้าว แล้วก็การค้ามนุษย์ด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องของยาเสพติดนั้นถือเป็นปัญหาสำคัญระดับประเทศเลยทีเดียว เรามักจะพบเห็นตามสื่อต่างๆ ทุกช่องทางเลยนะคะ ในเรื่องของการลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศ เข้ามาทางแนวชายแดนนะคะ หรือไม่ว่าก็จะเป็นเรื่องของแรงงานต่างด้าวอีกต่างหาก การค้ามนุษย์ก็มีนะคะ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ถือเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ และเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 กอรมน เขารับผิดชอบดูแลอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพวกเขามีการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรบ้างค่ะ
เรื่องของภัยของความมั่นคงนะคะยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะยังมีในเรื่องของอาชญากรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาตินะคะหรือว่าการก่อการร้ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของ
ค่ะ
fake news นะคะหรือว่าในเรื่องของอันนี้จะเป็นอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์
โอ้ ค่ะ เราเห็นกันบ่อยๆเลย
ซึ่ง ใช่เราก็จะได้ยินกันว่าเอ๊ะ fake news คืออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามีการ ทำงานโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กอรมนนะคะแล้วก็ในเรื่องของ fake news เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องคอยติดตามว่าเอ๊ะข่าวที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยจะเป็นจริงหรือว่าปลอมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าศูนย์ประสานการปฏิบัติที่
หรือปลอม
3 กอรมนเขาทำงานกันอย่างไรบ้างค่ะ
การแก้ปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาตินะครับจะเห็นได้ว่าในทุกวันนี้การก่อการร้าย และอาชญากรรมข้ามชาติมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วทั้งในด้านเทคนิคและวิธีการปฏิบัติ ตลอดจนมีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายทั้งในระดับโลกระดับภูมิภาค จนกระทั่งถึงในระดับประเทศการที่จะแก้ปัญหาในตรงนี้ได้ก็คือการบูรณาการงานด้านการข่าวให้ได้รับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง แม่นยำแล้วก็ทันต่อสถานการณ์ ในส่วนนี้นอกจากเราจะใช้เจ้าหน้าที่ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว เรายังจำเป็นต้องมีเครือข่าย ข่าวภาคประชาชน นะครับ ซึ่งทางกอ.รมน.เราก็จะมีการฝึกอบรมเครือข่ายประชาชน เพื่อให้ทราบถึงวิธีการที่จะแจ้ง เบาะแส หรือว่าแจ้งเตือน เฝ้าระวัง
ปัญหาของความมั่นคงยังมีเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและผืนป่านั้นปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าถูกทำลายแล้วก็ลุกล้ำเข้าไปอย่างมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่มีผืนป่าถูกทำลายนะคะหรือว่าเรื่องของการลักลอบตัดไม้มีค่ารวมไปถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกด้วยซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะเป็นการรับผิดชอบของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กอ.รมน.ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพวกเขามีการปฏิบัติหน้าที่กันอย่างไรบ้างค่ะ
ขอบเขตของกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงานและอาหารนั้น ประกอบด้วยงานที่สำคัญก็คืองานในเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการแก้ไข ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าไม้ ซึ่งในส่วนของกอ.รมน.นั้นจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบกลุ่มงานเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ ก็คือศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 ครับ ในกลุ่มงานนี้จะมีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไขก็คือในเรื่องของการบุกรุกทำลายป่า ซึ่งมีอยู่หลายลักษณะ เช่น การเผาพื้นที่ป่าเพื่อการเกษตร การเปลี่ยนพื้นที่ป่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว เช่น รีสอร์ท สนามกอล์ฟ รวมถึงการกว้านซื้อที่ดินของกลุ่มทุน เพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น ยางพารา สวนผลไม้ จนถึงการลักลอบตัดไม้มีค่า เช่น ไม้พยุง ไม้ชิงชัน เป็นต้น
ค่ะและอีกเรื่องนะคะที่สำคัญมากๆนะคะก็คือในเรื่องของ ความไม่สงบในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามแก้ปัญหามาอย่างยาวนานเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะโดยผู้ที่ทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยก็คือศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5กอ.รมน.ค่ะซึ่งเขาได้ดำเนินการรับผิดชอบแล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนะคะให้ประเทศชาติได้อยู่กันอย่างสงบสุขนะประชาชนอยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าศูนย์ประสานการปฏิบัติที่5กอ.รมน.ทำงานกันอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือปัญหาความมั่นคงของชาติค่ะ และเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะได้มีช่องทางในการแจ้งเบาะแส เหตุด่วนเหตุร้ายรวมถึงข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงกันเข้ามาได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนค่ะ ก็ได้มีการจัดทำแอปพลิเคชันขึ้นมา ผ่านทาง 1374 นะคะ ซึ่งมีทั้งรูปแบบของโทรศัพท์และสื่อออนไลน์ด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้แจ้งนั้นสามารถที่จะแจ้งเรื่องราวต่างๆ เข้ามาได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่รับแจ้งก็สามารถที่จะติดตามผลการดำเนินงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะพี่เอ๋
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ มีเบาะแสนะคะ พบว่า
ค่ะ
เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้าไปได้เลยค่ะ ที่
ค่ะ
1374 สายด่วนความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
หรือว่าในแฟนเพจ 1374 อย่างที่น้องส้มได้บอกไปนะคะก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งที่จะช่วยทำให้ประเทศไทยมีความปลอดภัยและน่าอยู่ค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาหมดลงแล้วติดตามชมรายการของเราได้ใหม่นะคะกับเราสองคนวันนี้ค่ะพี่เอ๋พันเอกหญิงอิสรวรรณหาวารีและส้มนิสารัตน์อมรักษ์ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ